ตายโอ้ไม่ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ย
มีตัวพี่แจ๊คมีตัวมีตัวมีตัว
Friendly operator remaining.
ลงมาละลงมาที่พื้นละ
เลเพลอยู่ซ่อน
อืมมันจะปาดพี่ตรงนี้อะดิ
เอ้ยอย่าดูกล้องดิปล่อยกล้องไอ้เหี้ยปล่อยกล้อง สวย เอ้ยเหมือนบาร์เข้ามาแล้วพี่แจ็คบาร์เข้าบาร์เข้า hallway hallway
หลัง
One OpFor remaining.
ปาดเข้าซ้ายวิ่งเข้าซ้ายวิ่งเข้าซ้ายวิ่งเข้าซ้ายพี่แจ็ควิ่งเข้าซ้าย เอ้ยมันอย่าล็อกกล้องดิ เฮีย สวย
สวยค่ะ เอาดี
เลเพล ดรอปละ แรมดรอปนะปิง3นิวแฮด
Spotted.
Is smoke here inside?
แรมนิวแฮดยังอยู่ปาดปาดปาด ปิง3ปิง3ได้บอมได้บอม
One OpFor remaining.
ยานะแม่งลัคกี้อีกแล้ววะ การ์ด
อ๋อเอาแล้วโดนได้ไงวะ
มันเป็นการ์ดไงมันเป็นการ์ด
One friendly operator.
ยานะอาคายโอเค
Mission critical. Bomb defuser activated.
ยานะครึ่งนะ
ตาย
สวย
OpFor, last operator standing. Defuser located. Disable it.
ไม่ทัน
แม่ทาย
จบว่ะ
แล้วโลนะ
อืม
Someone exposed you.
ตาย
A bomb has been located by OpFor.
I'm smoke I'm smoke smoke รู้ได้ไงวะ ตายตัว
OpFor, last stop standing.
แพนอยู่แพนอยู่แพนอยู่
15 seconds left.
Planting planting
น้องใจเล่นฝั่งโน้นแหละเดี๋ยวพี่ฝั่งนี้ เหรอ เหรอ
One Op 4 remaining.
สวย ตัวท้ายอยู่ฝั่งนั้นมั้ง ใช่ใช่พี่อยู่แคทวอล์กแล้ว ได้ละ ไป
One Op 4 remaining. You've been exposed. Op 4, last operator standing. 15 seconds left. Op 4 eliminated.
ผมเฝ้าโซล่าไม่ไปดูอยู่ด้วย
เคนายสองตัวพี่แจ็คเอ้ยบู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 
ช่วยปาดบูไม่ได้นะ
บูโลบูโลบูโล
บูโรใช่ปะ
Can you heal? Can you heal? Can you heal?
บอลเลสตาย
บูกี่ตัวบูกี่ตัวบูกี่ตัว
สอง
One on main one main.
น่าจะออกเปิดยัง
There's one in two ping.
โอ้โหแบ็คเบียด
Balcony. Two ping. Down, he's down.
Yep, I got it. ไอ้ได้ defuse นะน้อง ได้ defuse นะ
สปอนสปอนสปอนเอาดิแค่นี้บอจีบอจีบอจียังอยู่ยังอยู่
ตรงไหน
ยังอยู่ยังอยู่ ไม่เห็นแล้วนะเออสวยตาย
ล็อกกลับอยู่
ไอ้ไลท์บาร์เคลียร์นะพี่ดูไลท์บาร์อยู่กล้องไลท์บาร์เคลียร์
โอเคแล้วบาร์เคลียร์ใช่ปะ
ระวังบูระวังบูเพราะไม่รู้ว่าตัวแฟงหมดยังระวังแถบ สวย ระวังแถบกับหมัดด้วย
รับตัวนึงรับตัวนึงรับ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 สวย
สวย เฮ้ยตายห้องเล็กห้องเล็กอยู่ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กห้องน้ำอ่ะข้างๆห้องน้ำเออตรงเว็บไซต์เออตรงนั้นแหละ
โอเคล็อกอยู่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 ล็อกระเทียอยู่ โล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 
เจ็บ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  อุ้ยโอ้โหโล
โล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  ชิบหายแล้วดึงได้ปะออกไม่ได้นี่หว่า
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
โลนะ
เดี๋ยวดูกล้องดูกล้องให้อยู่ไล่ดูกล้องให้อยู่
Down to
rotate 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 rotate
ล้มล้มสวย
สวย
Op 4 neutralized. Mission successful.
โลจริงยิงไม่โดนไม่ได้คุมนานโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่มันเจ็บแล้วอ่ะมันเจ็บมากๆแล้วอ่ะ
แม่งโดนไป3-4 นัดยังไม่ตายเลยโหดจัง
โอ้โหเหี้ย หน้าต่างเบสไม่ต้องพิง
Op 4, last operator standing.
รอเลย
Seconds left.
ไอ้เหี้ยเซฟไวชิบหายดีเหี้ย
รออยู่แล้ว
นี่ ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ต้องเอาฮิวหรอกเอาปืนไปไหมเหี้ย
One Op 4 remaining.
ไปแจ็ค แจ็คแจ็คต้องเป็นสี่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 มาละมาละมาละปาดปาดหน้าปาดหน้า สวย
Op 4 eliminated. Successful. Four last operator standing.
บุ๊กอยู่ yellow ครับ ล่าสุดอยู่ yellow อ่ะพี่แจ็คลองด้วย อืม waiting for a drone
One ping, one ping.
สวยโอเค
Op 4 eliminated.
ที่ตรงนี้มันคือที่อะไรวะ เอาปิงปิงแดงแม่งเลยครับนี่เอาอะไร เออ เออนั่นแหละ
One F go one, one F.
เป็นทวิตนะสวยมาก กล้องสไปรัลแตกเหลืองตายแล้วใช่ปะ ด้านหลังมันจะมีตัวหนึ่งนะ ทวิตอ่ะ
I go stairs, I go stairs.
Last operator standing. Op 4
สวยมาก
mission successful.
Good game team, good game team.
Good game team Good game team ตรงไหน
ข้างนอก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 หน้าต่างวิทเมนอะไอระเบียงอะบันไดลิงอะ
หน้าต่างโอเคนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เออ ข้างล่าง
ถอยดีกว่าวะ
สวยตายแล้วตายแล้ว
มีบิ๊กวินบิ๊กวินนั่นนะบิ๊กวินบิ๊กวินมีตัวหนึ่ง
Op 4
เพิ่งเจาะเมื่อกี้เลย
มีกล้องมีกล้องโอเคมี
you must.
ตายยัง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 
กล้องอยู่ ไปเข้าแล้วเข้าแล้วแล้วมาเข้าไปฟิว
เอ้ยลายแบบตัวหนึ่งลายแบบตัวหนึ่งฟิว
เข้ามาแล้ว ออกห้องเล็กนะระวังห้องเล็ก
ล็อกห้องเล็กอยู่ล็อกห้องเล็กอยู่
โอเค แล้วบาร์ตัวเดียวนะที่เห็นอะ
One Op 4 remaining.
สวยฟิวปะ
ไปสวย เนี่ยเสียงมันเดินย่องย่องอยู่อะข้างนอกระเบียงวะ
อืมเหมือนจะล็อกอยู่ล็อกอยู่นอกระเบียงนอกระเบียงล็อกอยู่ล็อกอยู่ปล่อยเลยปล่อยเลยล็อกอยู่โอ้สวยเก่งมาก
เออ เหี้ย มัน สวย
รีเฟกกูแปลกๆ ไป ตายตัว
ผมดูซ้ายอยู่
อัพไซด์ดาวนะเอ็ดอัพไซด์ดาว
รออยู่รออยู่ รอพี่รอตรงนี้นะหน้าต่างไม่ได้เล็ง
เอจอดแล้วเอจอดแล้ว
มันเข้ามาก็ตายตรงเนี้ยพี่ดูอยู่
มัน drop มาตรงพื้นแล้วไม่ upside down แล้วนะ
อ๋อเออ เองดูต่างกันไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้
ยังไม่โดน อยู่ซ้ายพี่แจ็ค
มาหลัง
สวยซ้ายมีอีกตัวนะ
ไปอยู่กับพี่ตัวนึงอยู่พี่ตัวนึง อะไรวะ มีของไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ย
หัวหมาล้ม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 
เฮ้ยเพื่อนมันอีกตัวนึงหน้าต่างว่าไม่แก้ตาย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  อ้าวสวย
สวยแรก
เฮ้ยมันยิงมั่วหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์ตามคิดก็เป็นแบบเนี้ย
นายทายนายทายสวยละ